ครับผมวันนี้ผมมาที่ มหาวิทยาลัยนะครับเจอหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนี้นะ ของพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรนะครับเรียกว่าเป็นประวัติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของวัดป่าแก้วชุมพล พรรณนาไว้นะครับแล้วก็ถ่ายทอดการเล่าเรื่องนี้ทางพระอาจารย์อุ่นล่าทิตธรรมโมเป็นเรื่องของพระอาจารย์สิงห์ทองนะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเปิดแล้วผมสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของ ปอบนะครับนี่มีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องของปอบนะครับ ปอบ มาคุยกันเรื่องถึงเรื่องปอบนะครับเรียกว่าท่านบอกว่า พระอาจารย์สันเมื่อท่านพระอาจารย์เสร็จ กิจแล้วนะครับชาวบ้านก็เริ่มกินข้าวกัน คือไปจังหันตอนเช้านี่นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเริ่มกินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมาถึงเรื่องผีปอบในหมู่บ้าน พอท่านพระอาจารย์ได้ยินเรื่องเข้า เขาคุยกันเรื่องผีปอบท่านก็พูดกับชาวบ้านว่า อาตมาก็เป็นปอบเหมือนกันนะโยม ชาวบ้านเขาก็งงกันและตกใจว่าพระอะไร จะเป็นปอบไปได้ เขาก็เลยถามว่า ท่านพระอาจารย์เป็นปอบได้อย่างไร ท่านพระอาจารย์ก็เลยตอบว่า ปอบมะขามหวาน ชาวบ้านก็พากันหัวเราะท่านว่ายิ่งหวานเท่าไรยิ่งกินดี ปอบคนอื่นเขากินคนแต่ปอบของท่านพระอาจารย์นี้กินมะขามหวาน <laughs> นะเป็นเรื่องตลกขบขันไปทีนี้มาเข้าเรื่องอธิบายเรื่องปอบของท่านก่อน ท่านพูดถึงเรื่องปอบนะครับเรื่องของผีปอบเนี่ยทางภาคอีสานโดยเฉพาะทางบ้านนอกของเรารู้จักกันแต่ภาคอื่นส่วนใหญ่จะไม่รู้จักเรื่องของปอบ และบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคนที่เป็นปอบเจ้าของปอบ นี่เป็นลักษณะผีเทียมเวลาไปกินคนจะบอกชื่อคนที่เป็นปอบนั้น ผีปอบนี่เกิดจากคนที่เรียนวิชาบางอย่างมา แล้วรักษาตามคำมั่นสัญญาของอาจารย์ไว้ไม่ได้ หรือเกิดจากการสักวาด นกกระจายโพงแล้วรักษาไม่ได้ หรือพวกสบู่เลือดเหล่านี้เป็นต้น มักจะเป็นปอบคนที่จะเป็นผีปอบนี้เริ่มแรกมักจะฝันว่า ได้กินของดิบเช่นเนื้อดิบ ระวังนะใครกินเนื้อดิบ ลาบดิบเหล่านี้ทีแรกก็จะกินเป็ดกินไก่จากนั้น จะกินคน ส่วนมากจะกินคนป่วย คนธรรมดาที่ไม่ป่วยก็มีส่วนน้อยเวลาปอบเข้ากินทีแรกคนที่ถูกปอบเข้าจะมึนชาทั้งตัว ต่อไป ก็จะไม่รู้สึกตัวทั้งจะหัวเราะทั้งจะร้องไห้และหลบหน้าหลบตาลักษณะนี้จะผิดสังเกตไม่เหมือนคนเก่าคนแก่หรือคนธรรมดาคล้ายกับผีเข้าทรง เวลาผีปอบเข้าเขาจะเอาหมอธรรมมาขับไล่ อันนี้เป็นวิธีแก้ ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าของผีปอบเป็นใคร เขาก็จะเสกคาถาใส่ด้วย ด้ายสามสี ด้ายเจ็ดสี แล้วผูกตามข้อมือ ข้อเท้าและคอ แต่เวลาผูกไม่ให้คนที่เป็นปอบเขาเห็น รีบผูกแล้วเสกคาถาใส่ หัวว่านไฟ จี้ หรือบางทีถ้าไม่ยอมบอกชื่อ หรือไม่ยอมออกจากคนไข้ เขาก็จะตีด้วยลำข่า ลำว่านไฟ ชนิดตีให้ยอม หรือบางหมอก็จะตีด้วยก้านกล้วย ตีจนยอมบอกชื่อว่าเป็นใคร มาจากไหน เคยกินใครมาบ้าง ในทำนองนี้ เวลาผีปอบบอกว่าคนนั้นกูก็กิน ตับหวานอร่อยดี ทำนองนี้แหละ เมื่อเวลาด้ายออก เขาก็จะแก้ด้ายที่ผูกออกขับให้ออก เมื่อผีปอบออกแล้วผู้ป่วยจะไม่รู้จักว่าตัวตนเป็นอะไร คล้ายๆกับผีส่ง บางทียังถามว่า พวกคุณที่มานั่งอยู่ตรงนี้ มาทำไมกัน ทีนี้ท่านก็เลยพูดถึงผีปอบบ้านสีฐาน ท่านพระอาจารย์เคยเล่าสู่ฟังเรื่องปอบบ้านผีสีฐาน ซึ่งเป็นบ้านเดิมของท่าน ท่านเล่าว่ามีคนคนหนึ่งเขาไปนา ไปทำงานที่นาของเขา เกิดปวดท้องหนักเลยกลับบ้าน คงจะปวดหนักมาก พ่อแม่เห็นผิดสังเกตนึกว่าผีปอบเข้าลูก กินลูกก็เลยไปตามหมอธรรมมาขับไล่ พอหมอธรรมมาถึงก็ไม่สังเกตสังกาอะไรเลย เสกคาถาใส่ด้วย แล้วก็ผูกข้อมือข้อเท้าแล้วก็ผูกคอด้วยด้ายเจ็ดสี ผ้าเจ็ดสีด้ายสีแดงอีก เสร็จแล้วก็หวดด้วยลำข่า มึงเป็นใคร มึงมาจากไหน มึงชื่ออะไร มึงจะหนีหรือไม่หนี ออกเถอะแม่ คนที่ป่วยปวดท้องก็ร้องไห้ว่า จะให้ข่อยสิไปไส ข่อยสิไปไส บ้านข่อยอยู่นี่ แล้วจึงขู่อีกว่า มึงมาจากไหน มึงเจ็บก็บอกว่ามา ออกจากร่างเขาไป มาจากหน้าพอง หรือมึงเป็นใคร ก็บอกชื่อมา แล้วหมอและคนดูก็ตกใจ พากันหัวเราะกันใหญ่ ทั้งสงสารคนป่วย ที่เขาพูดว่า มึงมาจากไหน คนเจ็บก็บอกว่า มาจากหน้าหนองพอก หรือมึงเป็นใครก็บอกชื่อมา แล้วหมอและคนดูก็ตกใจ พากันหัวเราะกันใหญ่ ทั้งสงสารคนป่วย ปวดท้องก็จะตายอยู่แล้ว ยังโดนตีอีก นี่ปอบบ้านสีฐาน แต่ส่วนมากหมอธรรมเขาจะรู้ ส่วนหมอธรรมคนนี้ อะไรก็ไม่ทราบ คงจะเรียนมาใหม่ แล้วดูท่าทางจะไม่เป็นซะด้วย เคยเล่าสู่กันฟังแบบสนุกสนาน อันนี้เป็นคำบอกเล่าของพระอาจารย์สิงห์ทองนะครับ โดยผ่านพระอาจารย์อุ่นล่า ก็เป็นเรื่องปอบนะ ฝากไว้ด้วยนะ